แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
วันที่หนึ่งมิถุนากาเบอร์สอง เป็นผู้ใหญ่ของพี่น้องไม่ผิดหวัง เลือกกิติเชษฐ์ครุฑว่างกาจังจัง เป็นผู้ใหญ่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ห้าบ้านหนองมั่งตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วที่เคารพรักทุกท่านครับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์สองกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์สองกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านหนองมั่งของเรานะครับเลือกคนรุ่นใหม่คล่องแคล่วว่องไวใส่ใจความเป็นอยู่มุ่งสู้พัฒนาหมู่บ้าน เพื่อพี่น้องชาวหนองมั่งทุกคนกาเบอร์สองเบอร์สองจะได้ทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีคุณภาพดังนี้ หนึ่ง นายอานันต์แคนหนอง สอง นายชัยยันเวลุวันใน สาม นางสาวจันวลัยวรลักษณ์เพื่อช่วยขับเคลื่อนพัฒนาหมู่บ้านบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนภายใต้นโยบาย หนึ่ง พัฒนาถนนคอนกรีตรอบหมู่บ้าน สอง ไฟสว่างรอบหมู่บ้าน สาม สวนสาธารณะเพื่อสุขภาพบริเวณรอบสระน้ำหนองมั่ง สี่ ส่งเสริมงานด้านการศึกษา ห้า ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้านเรารวมตลอดถึงนโยบายที่ดีๆเราพร้อมขับเคลื่อนส่งเสริมประสานงานเพื่อความเจริญในหมู่บ้านของเราบำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกเรื่องทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องตรงประเด็นหากเลือกทีมงานคุณภาพเลือกคนรุ่นใหม่ใจจริงไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนเลือกกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์สองนายกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองท่องให้ขึ้นใจเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านหนองมั่งของเรานะครับพูดจริงทำได้โปร่งใสไม่หมกเม็ดเป็นกันเองกับพี่น้องทุกคนเพราะเราเชื่อว่าการเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีต้องไม่นิ่งดูดายใส่ใจปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ยินดีรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการปกครองดูแลเพื่อความสงบสุขในหมู่บ้านของเรา อย่าพลาดวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาพี่น้องชาวหมู่ที่ ห้า บ้านหนองมั่งโปรดช่วยกันเลือกนายกิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์ สอง กิติเชษฐ์ครุฑว่างเบอร์ สอง เบอร์ สอง เบอร์ สอง ท่องให้ขึ้นใจเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของเรากราบขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับ